สนับสนุนโดยร้านอาหารคิมจู คิมจู Korean Healthy Grill นั่ง JR เที่ยว Japan กับวรรณสิงห์ประเสริฐกุล แบบฉบับการเดินทางของคนรุ่นใหม่ 6-10 กันยายนนี้ โทร 02-792-9288 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการอาซ่า รายการเที่ยวไปชิมไปของคนวัยมันส์กับเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้เพื่อนๆต้องร้องอาซ่า ประเทศเกาหลีเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ดินแดนแห่งนี้ผ่านเรื่องราวมามากมาย เต็มไปด้วยความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม วิถีชีวิต ความทันสมัยกับมรดกที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีต ผสมรวมกันจนกลายเป็นประเทศที่มีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร และสถานที่ท่องเที่ยวที่รายการอาซ่าจะพาไปเที่ยวในวันนี้ ก็เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเกาหลีนั่นเองค่ะ
ใครที่มากรุงโซลหรือว่ามาเกาหลีใต้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยที่จะต้องมาที่นี่นั่นก็คือ
พระราชวังเคียงบกหรือคนเกาหลีเรียกว่าเคียงบกกุงนั่นเองนะคะ
ตอนที่เราแวะเข้ามาที่นี่ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ เพราะเรามาทันการแสดงโชว์เปลี่ยนเวรยาม ของทหารราชองครักษ์บริเวณด้านหน้าพระราชวังพอดี
และนี่นะคะก็คือการโชว์เปลี่ยนเวรยามทหารค่ะ เขาเลียนแบบพระราชพิธีในอดีตเลยนะคะ แล้วก็มาสร้างใหม่เลยค่ะ
การแสดงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นหนึ่งในการแสดงที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมพระราชวังแห่งนี้ ซึ่งโดยปกติแล้ว การโชว์แต่ละครั้งจะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ
มีคนอยู่ไหมครับ
มีค่ะ เข้ามาเลย ยินดีต้อนรับค่ะ
พระราชวังเคียงบกถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 600 ปีก่อนในสมัยโชซอนค่ะ เป็นพระราชวังที่เก่าแก่และงดงามที่สุดในเกาหลี ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์บัญชาการของประเทศ และเป็นที่ประทับของกษัตริย์ค่ะ โดยคำว่าเคียงบกกุงในภาษาเกาหลีนั้นแปลว่า พระราชวังแห่งพรที่ส่องสว่าง กล่าวกันว่าในอดีตนั้นบริเวณพระราชวังมีอาคารมากถึง 200 หลังเลยทีเดียว แต่โดนทำลายไปมากในสงครามหลายๆ ครั้ง โดยเฉพาะสงครามกับญี่ปุ่นทำให้ในปัจจุบันภายในเขตพระราชวังมีอาคารเหลืออยู่เพียง 10 หลังเท่านั้น
ฮวงจุ้ยของเกาหลีนะคะ เขาจะมองว่าถ้าข้างหน้าเป็นแม่น้ำหรือเป็นน้ำข้างหลังเป็นภูเขาคือฮวงจุ้ยนั้นดี ก็เหมาะสำหรับการสร้างพระราชวัง ซึ่งที่นี่ก็เป็นฮวงจุ้ยแบบนั้นเลยค่ะ
สำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวในเกาหลีของรายการอาซ่าในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์แสนใจดีของเราด้วยนะคะ นั่นก็คือร้านอาหารคิมจูค่ะ ที่นี่เขามีเมนูเด็ดๆสำหรับคน love อาหารเกาหลีอย่างมิล่าเลยล่ะ หรือจะเลือกอร่อยกับเมนูสำหรับครอบครัว อย่างเช่นเมนูนี้เลยค่ะ ทะเลกระทะร้อนจักรพรรดิสุดยอดเมนูกระทะร้อนที่รวบรวมความอร่อยมาจากทะเล ซีฟู้ดสดๆ ผัดกับซอสสูตรพิเศษแสนอร่อย เรียกได้ว่าเป็นเมนูที่ทานได้ทั้งครอบครัวเลยล่ะค่ะ ใครสนใจก็ลองแวะมาชิมกันได้นะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงอาหารเกาหลีมาที่ร้านอาหารคิมจูได้เลยค่ะ และพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ รายการอาซ่าขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมกิจกรรมสนุกๆลุ้นรับ gift voucher จากร้านอาหารคิมจู มูลค่า 500 บาท จำนวน 20 รางวัลค่ะ เพียงเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นว่าคุณผู้ชมประทับใจประเทศเกาหลีในเรื่องใดบ้าง พร้อมเหตุผลสั้นๆ ผ่านทาง www.facebook.com/azathailand.tv ส่งเข้ามาเยอะๆนะคะ ของรางวัลรอคุณอยู่ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์รายการอาซ่าของเราด้วยนะคะ รายการอาซ่าร่วมกับสิงคโปร์แฮปปี้จัดทริปแห่งความสุข สิงคโปร์วันศุกร์กับคิ้วต่ำ 13-15 กันยายนนี้ ผู้ร่วมทริปจะได้รับหนังสือจากสำนักพิมพ์จำอ้าว พร้อมลายเซ็นคิ้วต่ำ โทร 02 559 2646 หรือ www.singaporehappy.com